เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พลโทนายแพทย์อำนาจบารี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย พร้อมด้วยนายแพทย์พิชิตสิริวัล รองผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทย รับมอบเรือยางติดเครื่องยนต์จากบริษัทแกรนด์โฮมมาร์ทจำกัด จำนวน สิบเก้า ลำ เพื่อส่งต่อให้กับกรุงเทพมหานคร นำไปใช้ขนส่งผู้เจ็บป่วยที่พักอาศัยในเขตกรุงเทพมหานครที่ประสบอุทกภัย โดยจากเหตุการณ์น้ำท่วมกรุงเทพมหานครครั้งนี้ ทำให้ผู้ป่วยที่แจ้งขอความช่วยเหลือเข้ามาที่สายด่วนกทมหมายเลข หนึ่งหกสี่หก ที่ต้องการให้แพทย์เข้าไปช่วยเหลือ หรือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลต่อไปนั้น ประสบปัญหา บางพื้นที่รถพยาบาลไม่สามารถเข้าไปได้เพราะน้ำท่วม ดังนั้น เรือยางติดเครื่องทั้ง สิบเก้า ลำ ที่ได้รับมอบจะนำออกปฏิบัติงานพร้อมกับรถพยาบาล เพื่อไปช่วยเหลือผู้ป่วยในพื้นที่ที่น้ำท่วม รถเข้าไม่ถึง จะนำเรือออกปฏิบัติการทันที เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือชาวบ้านได้ทันทุกสถานการณ์ สำหรับเรือยางติดเครื่องยนต์นี้ พลโทนายแพทย์อำนาจบารี ผู้อำนวยการสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยแจ้งให้ทราบว่าได้รับมอบจากบริษัทเคอร์คอมาร์กมาทั้งสิ้น สามสิบห้า ลำ ซึ่งสภากาชาดไทยได้มอบให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติไปแล้ว สิบ ลำ และส่งมอบให้กับสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครอีก สิบเก้า ลำ อีก หก ลำ คงเก็บไว้ใช้กับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ทางน้ำของสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยต่อไป กิติจันชาติถ่ายภาพ ชาลิตายิ้มประเสริฐรายงาน
เฮ้ยมึงบอกผู้ใหญ่ที่บอยเขาจอด